สวัสดีครับ ครับผมก็มาพบกับเซลเอคนเดิมนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ มันจะมีรถเข้าใหม่นะครับผม อ่าครับผมวันนี้ก็จะที่เดิมนะครับผมสาขา อ่าสุวินทวงศ์นะครับผมติดถนนใหญ่นะครับ นี่ครับ โอเค มาดูว่ามีรถอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นแคมรี่นะครับแคมรี่นะครับผม New Camry นะครับโฉบเฉี่ยวสวยงามหรูหราทันสมัยนะครับ ประหยัดน้ำมัน อ่านี่ครับ แล้วก็จะมีตัวปาเจโร่นะครับ ปาเจโร่ตัวนี้แต่งมาครบแล้วนะครับผม น่าใช้นะครับ ขับดีเครื่องแน่นแอร์เย็นนะครับผม นะครับ เหมือนเดิมครับผมอ่าเบคาออโต้ของเรานะครับ จะเป็นหนึ่งยืนหนึ่งเรื่องรถ เอส ยู วี นะครับยืนหนึ่งเรื่องรถ เอส ยู วี นะครับผม มีเยอะที่สุดในย่านนะครับ สนใจคันไหนก็เข้ามาทดลองขับนะครับผมเข้ามาทดลองขับเข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามา อ่าปรึกษากันได้นะครับผมเรามีทีมงานนะครับ มากมายนะครับผมช่วยเหลือนะครับ คอยตอบปัญหาแก้ไขนะครับ ไม่ว่าท่านจะเจ็บช้ำมาจากที่ไหนนะครับ เดินเข้ามาหาเราครับผมที่เบคคาออโต้นะครับ เดี๋ยวเราจะ มีทีมงานคอยดูแลทุกท่านเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับก็จะมีรถตู้นะครับ รถตู้กระบะแคปนะครับ กระบะแคปกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับผมมี มากมายให้เลือกเลยนะครับ นี่ครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ค่อนข้างจะเสียงดังเหมือนเดิมนะ เราก็จะพามาดูกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ดุดันนะครับผม ฟอร์จูน่าแชมป์ครับผมดุดันนะครับ สวยงามหลากหลายมากมายนะครับ ท่านใดติดปัญหาอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ สาขาสุวินทวงศ์นะครับ ผมติดถนนใหญ่นะครับ เส้นทางก็ อาจะไปฉะเชิงเทราได้นะครับ หรือว่าจะ อ่ามาทางหนองจอกก็ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในละแวกก็เข้ามาแวะดูแวะชมได้นะครับ ผม เห็นไหมครับนี่ เซลล์พร้อมบริการนะครับผมเซลล์พร้อมบริการเยอะแยะมากมายครับผม นี่ครับ สวยงามนะครับ น้องแดงของเราครับผมน้องแดงของเรานี่ลูกค้ากำลังมาดูนะครับผมน้องแดงครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรกันมากนะครับ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าเราจะพามาชมแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่ปีอะไรขับอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับวันนี้เซลเอกก็ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ
Some shit you just can't avoid. forty-one play forty-four.